ตามล่าหาก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก by Hilux CHAMP EP 2
อืมโอเคโอเคพี่ก๊อฟครับมีสายรายงานว่าอยู่แถวสตาร์เอเวนิว5
Let's go!
ชื่อพี่สำราญค่ะ ที่เชียงใหม่ที่ฉัน13-14 ปีได้อยู่ ตอนหน้านี้ก็จะขายที่กรุงเทพค่ะ ขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วค่ะ ขาย 11โมงครึ่งถึงบ่าย3โมงเจ้าเมนูที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นบะหมี่เกี๊ยวต้มยำลูกค้าจะชอบสั่งต้มยำเพราะว่าไม่ต้องได้ปรุงซ้ำแล้ว ออกนอกสถานที่ก็จะมีผู้ช่วยค่ะ
ออกนอกสถานที่นี่คือเป็นรับงานเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะมี2สาขาสาขา2จะอยู่ที่บ้านถวายเจ้า ประมาณ100ชามขึ้นไป
ว้าว
ขายจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์ค่ะ
อีกหนึ่งก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกขนาดแท้ นี่ครับดูแคบหมู ชิ้นใหญ่มากแล้วก็ จุดเด่นอีกอย่างคือดูพี่เขาซอยหมูแดงครับ หนามากเดี๋ยวผมมาชิม บะหมี่แห้งครับพี่เขาจะใส่น้ำ น่าจะเป็นน้ำที่เขาหมักหมูแดงมา อันนี้ผมไม่ได้ปรุงก็จะออกหวานๆนิดๆแล้วผมชิมกับ ต้มยำพอดีเลยไม่ต้องปรุงเลยบะหมี่เมนูนี้มาช้าอดนะครับ ซุปกระดูกเขามีจำนวนจำกัด
อืม หมี่เขาเหนียวนุ่มจริงๆไหนได้อีกสักสามก้อนเนี่ย
อืม อร่อยมากโอ้ยเผ็ด จัดจ้านมาก
คือบัดจี้กระดูกบะได้บะได้เจ้ากระดูกติดจีนอย่างหนักพอเลย อืม ยำ เส้นดี เกี๊ยวดี หมูแดงดี อร่อย
Hilux CHAMP ดัดแปลงได้ตามใจคุณ ทดลองขับรับชมตัวจริง ได้ที่ Toyota Rich โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอด อร่อยอย่างนี้รับของที่ระลึกไปเลย
เชิญมาทานได้นะคะที่ก่อนถึงสี่แยกเสมิงค่ะตรงสตาร์เอเวอร์นิว5ค่ะร้านบะหมี่เกี๊ยวเตี๋ยวป๊อกป๊อกค่ะ
คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนโปรดติดตามไว้ด้วยนะครับ